นอตาวนี่มันจะถือก่อน พวกนอวายนอซานี่เลย
Ờ. Để cô rượu rồi. Có bộ cái lửa hả?
Haki mẹ Hieng ăn tụ tiêu hả? Hả?
อืม
Si cười mà nạ sời mà nạ đang bầm chứ. Ê chiêu.
เดโนปีกนี่สุกเลยแต่ หนูที่ว่าจะกินอยู่บ้าน หนูน้อยนี่สุกกะ
Chơi là để cho
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้ามื้อนี้ก็สิตื่นแต่ดึกๆแน่ คันตื่นสายหลายก็บ่ทันก็หอกตลอด <laughs> เอ้าติดตามรับชม มื้อสุดท้ายของการอยู่ป่าอยู่ดงของเฮาสี่คน ว่าจะมานหรือบ่มานว่าจะได้หยังแหน่มื้อเช้านี้ พู้นแหละสิเปลี่ยนหม้องใหม่หม้องเก่าบ่ไปแล้ว อืมทีมงานเฮานี่ บ่เลาะเพิ่นบ่บ่นอนเปเพิ่นว่าหนาวเพิ่นเข้าไปนอนเต็นท์เบิดสี่เบิดสามคนส่วนบ่ Hieng นอนเป มันก็บ่หนาวปานใดนะช่วงลมมันไปทางเทิงนะ ทางลุ่มมันก็จะบ่มีลม ลุกเด้อลุกเด้อลุกเด้อไปหาการไปหายิงเด้อ ลุกลุกลุกนายพราน ปุ๊นายพรานเบื่อกันตื่นแล้วได้ โอ้ จับกระปูมาเมื่อคืนนี้กับบ่พังประมาณห้าหกตัวจับไปให้หลานชาย เพิ่นมักกระปู ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ก็ สิไปหาจอบเบิ่งตามกกมะขอมนำเลย ส่วนหลายถ้าเราจอบทางกกมะขอมนี่จะมีพวกนกหลายหลายเลยนกนี่ บางเทื่อก็สิมีสิทธิ์อันมีกระหอกเข้านำพวกทางแคมป์เซพู้นแหละแต่ก็จะบ่ฮอดเซนะ มีแต่เรา ย่างไปมันหลายต้นอยู่แต่จะบ่ไปละทางเทิงทาง หัวภูทางหน้าผานะมันไกลแล้วก็ ตอนเช้าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ได้หยัง ไปนำกันพี่น้อง ยิงเอานกกระโดกนี่ได้นกกระโดกตัวหนึ่ง เมื่อกี้นี้ก็เข้ามาตัวหนึ่ง ตัวที่สองอยู่พุ่น ตัวอยู่ตัวที่สามอยู่พี่ กำลังที่ยิงตัวกำลังกินมากเพราะมันเห็นก่อน มันเลยแบบ มันถ่วงนะ พากันแลนเบิดสามตัวบ่ได้ได้หยังเลย ถ้าเบิ่งอีกยังสิเข้ามาหรือบ่ ไปลัดเสาก็ได้แต่นกตัวเดียว กระหอกมันจะเข้าแบบเทื่อเดียวเลยสามโต บ่เห็นมันไต่อันมันไต่งาใหม่นะไต่ไปหากกมะขอม พอดีเห็นมันกินกำลังแหน่ใส่ จักมันตกใจลมจักมันตกใจมันเห็น ข้อยก็บ่ฮู้คือกันมันก็ฮ้องตอดๆๆๆทางนั้นก็ฮ้องทางนี้ก็ฮ้อง แล้วก็มันก็ไต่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 ลง เขาว่าสิลัดยิงก็ ก็ได้ยิงอยู่แต่ว่าย้านมันพลาดนะย้านบ่ถูกหรือถูกบ่ตายนี่แหละเพราะกระหอกมันบ่อยากอยู่ บ่มานมื้อนี้นะได้นกตัวเดียว หาเอาหน่อไม้นี่บ่มาแกงกินนี่ ปอกไว้นี่ต้มไว้ หน่อไม้หน่อไม้หน่อแหนงยามนี้นะแซ่บเลยนี่ แกงใส่กับ ในมักถั่วนี่โอ้ย เรียกว่าอันดับหนึ่งแล้วแหละนี่ มีแต่หน่อมีแต่แหนงมันมันหายากเลยซุมื้อนี้ หน่อไม้มันเริ่มเบิดนี่ ส่ำนี้ล่ะพอดีแซ่บนี่ นี่ สิหาเอาหน่อไม้แล้วจักหน่อยนี่ ส่วนว่าพังเราเอามาแกงกินมื้ออื่น นี่ หน่อไม้ยังหลายอยู่เลยแต่ว่าเป็นหน่อเป็นแหนงมันน้อยๆ มื้อสุดท้ายแฮ่งบ่มานเลยคือว่าสิมานมื้อสุดท้ายก็บ่มาน ไปจนเมื่อย ตอนนี้แปดโมง กลับไปบ้านพัก บ่ฮู้ว่าทีมงานเราเขาเจ้าได้หยังแหน่ เขาเจ้าได้บ่หนูคือกลับ มื้อเช้านี้บ่ Hieng ออกไปลัดเช้าก่อนหมู่ เฮ็ดพิเลอ
โอ้ยแกเน็ตมันจาง
หึ
เน็ตมันจาง
สิบห้าพัน โอ้บ่ฟังเอาหน่อไม้ทาเลย มีไผมาฮอดเลย ยังบ่มีไผมา
บ่เบยก็มาแล้ว
เออเด้หน่อไม้ยังอยู่นะ
มาเลาะเป็นไข่
เอาหน่อเอาแหนงมานี่แหละมาแกงกินบอกบ่พังแต่เมื่อคืนนี่ บ่บ่ได้หยังบ่
บ่ได้หยังได้แต่หนู
หนูได้หลายอยู่บ่
เบยสีข่อยหา
นี่หนูวายเบิด
โนวายสี
หนูวายสี่ รวมทั้งหมด
เป็นเบิ่งก่อน รวมทั้งหมดเป็น เก้า
รวมทั้งหมดเก้าตัวหนูวายจักตัว
โนวายสีโนวาย
เออ บ่เลาะบ่ทันมา
บ่ได้อันนั้นเราเป็นไข้เราบ่ตื่น
บ่เลาะเป็นไข้ บ่ได้ไปลัดเช้าเลย
บ่
โอเคสิมื้อไวนะมื้อนี้ลม ตอนนี้มาฮอดบอนแล้วเห็น เห็นหนูอยู่จักมันจักโตบ่ทันได้นับ มาเบิ่งมาเบิ่งเฮ็ดหน่อตาเอาก่อน โอ้ เห็ดพิเลอร์น่ะ
เฮ็ดเต้า
ตาวปะ ตาวกับเผา เออ
แล้วแล้ว
แล้วเลยนะเฮ็ดไวอะลิเฮ็ดแต่มื้อเช้านี่บ่
แม่
อ๋อนอซานก็งามนะ นอซานกับนอวายนี่ แซ่บกว่านอตาวนอตาวมันรสชาติหวานเวลาแกงจะจะหวาน เอาเมื่อบ่
กินอยู่นี่แหละนี่
เออโอ้ ได้แล้วมันหน่อหนึ่ง เมื่อเช้านี้บ่ได้ซอยบ่เบื่อยเลย เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว หากมาแต่ลัดเช้าแปดโมงเช้าเก้า แปดโมงสามสิบแล้ว แล้วฮอดพุ่นเฮาก็สิเฮ็ดอยู่ครัวกิน กินข้าวเช้า จะได้เดินทางเมื่อบ้าน อันนี้คือหัวมันบ่
สบายดี
โอ้ได้หัวใหญ่คัก
หัวมัน
มามาตัวนี้คนสิแบกมา เอาคนสิแบกก็ได้มา โอ้ หนักเลยพี่น้อง ได้เลยยอดหนึ่ง นอตาวนี่มันจะถือก่อน พวกนอวายนอซานนี่แหละ นอซานนี่เขาขายเป็นกิโลนอวายเขาขายเป็นยอด แล้วมันขึ้นกับสถานที่บางบ่อนก็แพงยอด ห้าพัน ก็มียอด สามพัน ก็มี สองพัน ก็มี มันแพงอันนี้นะ ยอดหนึ่งมีแต่ สามพัน กีบนะ ถ้าเขาแกงได้หลาย ได้หลายคาบอยู่ได้หลายหม้อ นี่หนูเพิ่นนะเก้าโต มีหนูวายสี่โตแล้วก็หนูทองขาวห้าโต
คือกันเลยถือกับเบาเบาฟางนะ
เออเจ้าได้จักโต
ซีคือกัน
สี่คือกันบ่พังสี่แปดโตใช่บ่
นี่
ใช่บ่พังว่าเก้าโต
เก้าเบาฟางห้ามัน
อันนี้
ห้าตัวหน่อยนี่แหละ
บ่ถือปานใดเนาะ
อ๋อหำ
แต่ว่าก็โอเคป้อหำนะ
ปักใหญ่ๆโลดหำให้เบาฟางกิน
อืม
เลี้ยงเตาะจำจริงเบิร์นไว้เตาะ
Anh với em tôi bảo bạn giận mơn rồi. Gì thì qua nhà tôi chị ngon
น้อยหน่อย ตามตังไปพื้นก็ยาวพิษทางในว่องว่องอยู่ปานไหน
เรียนแจม แจม
Hieng ăn bờn này lừa
หรือมานำเบอร์มานำหรือมานำเบอร์มานำ
Kumbol này còn
อืม
แต่มันเนี่ย รองในคิดยืน
น่าให้จาปืน
คิดโอเค โอเคกันแหละเลยแล้วไอ้จอมปันนั้นอ่า แอบของหมาอัดเป็นฟูกันไป
แง่ไปถ่ายบิลเงี้ย ดันกิตารีผ่านแต่มันติ
เราเราไปเรียนกันที่เราดังกูคิด
อ่า เดี๋ยวพูดกัน ก็พูดแค่ลึกฮะ
ไตเนาะ
อันซ่าก็ดังปวดขา
เขาเขาเขา
อืม เดี๋ยวจะเบียร์เบียร์นะฮะ
ยืแกแกที่มาจะมาแต่พอชีญปวดกระบวดปัน
เออบางกำไม่ปันเมื่อกี้กี่เหี่ยว พอกี่กี่
แกจำได้เลย
มาจำบนลมครับ
เออ
แต่เดออุปันฮะ
เบิร์นกี่ตัวก็ให้เบิร์นพอครับคำพอออนครับอังพิมพ์กี่ ตัวก็ยาวๆ
Ừ,
อืม
อยู่
kikik.
วอร์กี่ครับ
อืม
จิวเส้นตะครับ
เออปันตะเดอกาบุ
Haki mẹ Hieng ăn tụ tiêu hả hả
อืม ก็นั่งแกนั่นไม่อังก็นั่งปึกให้เด้อจู้ก็นั่งปึก
เอออันนั้นแค่นั้น อันไหนโหดซะมัน
การ
Tao mừng ngay này cái trang ngon.
คันโหรึบ
ลีจะ
เอียวฮะอยากทำอย่างนี้แย่จะไอ
Có thì hiền bay là cái thai tak punya dit lo. Rồi bạn tôi là nhà lẹ.
กลำโดยมักจานั้น บีบมันยังไง
จะสัมภาษณ์
Rồi lại này.
นางอะไรกันนังเอาผ่าน
Ừ.
นางมันปีละปีไอ
ขา
Tidak itu tuh ni lah.
อาหารเช้านี่เราจะแกงนก นกคอกับนกกระดูกไดโนเสาร์นี่แล้วก็หนูน้อย
เยี่ยมเราไปลืม
ส่วนหนูใหญ่พุ่นบ่เลาะกำลัง เอาไปย่างไฟไปปิ้งไว้ มากินอยู่บ้านอีก อาหารที่เอามาบ้านก็คือมีหน่อไม้
ในนี้เรา
แล้วก็มี กระปูมีหนู
เยี่ยมบอก นี่นี่มึงปล่อยอย่างนี้ มึงว่าจะร้อยบางอันรัวๆอะไรมึงเตี้ยมึง ตอนนุกเตี้ยไม่เยี่ยมบอก
Kok việc buat ờ được
แต่ไม่เยี่ยมบางก็ไม่จูกี่ kira mah baik ke tu tu ya.
mà này
กัดลูกกัดเดียว โอ้ย เดี๋ยวแกพัง เลอะเลยตั้งอะไร
Saya làm.
เมียเต็มปัด
นี่มื้อนี้ปะให้บ่พางเป็น พ่อครัว บ่ Hieng ผัก ทุบกระเทียมหัวบัว หัวสิไข่ให้เพิ่นเรียบร้อยมีแต่ให้เพิ่นแกง เพิ่นจะเฮ็ดอะไรก็แล้วแต่เพิ่นนะแต่ว่าแซ่บบ่แซ่บจบมาแต่นครไกรสรสะหวันนะเขตพุ่นแหละ
มันคนไทยเอิญแล้วว่าจังหวัด จุมาจังหวัด
อืม อย่าเบิ่นตะเนะฮะ
ครับ
Này này sợ rồi.
อาจารย์เอาขึ้นนั่นนี่แหละจมปริง
Thằng kia kìa bớt kìa.
คนไข้ คนไข้เผาบอนมันนี่บ่เลาะเผาบอน หนูทุกโตแม่นเฮาปิ้งไว้เบิดเลย หนูน่ะทั้งเบิดเก้าโตหนูน้อยห้าหนู ใหญ่สามหนูวายหั่นเออสี่ สี่กับห้าเป็นเก้า ปิ้งไว้ปิ้งไว้หรือว่าย่างไว้ แล้วก็มีหนูเมื่อวานนี้นะอยู่พุ่นห้าโต นี่บ่พางแกงโอ้ เก็บแซ่บเด้อบ่พาง ใส่น้ำละลายก็ได้เต็มหม้อก็ได้ข้าวสดอยู่หรอก อืม เบิ่งหมดหมด
นี่ แซ่บแน่นอนลูกมือของมาภาพ
ลองชิมเบิ่งว่าสิผ่านหรือบ่ผ่าน ว่ามันช้ำไก่เนาะ
จำไก่
ไก่น้อยบ่จะว่านะ
ไก่ไก่น้อย
ก็ว่านกคอนกกระโดก
คือคือกันคือกันกับไก่
บ่ได้คืออะไรมันน้อย จะว่าไก่น้อยก็คือกัน โอ้ได้แล้วได้แล้วคักแล้วผ่านผ่าน แบบนี้เอาเมียได้แล้ว อืม
อ่าหน่อไม้กระเทินเสียมือ
ปรุงเลยบ่เนี่ย
ทิมซะ
บ่ทิ่มแล้วเขาจะเอามือ เดโนปีกนี่สุกเลยแต่ หนูที่ว่าจะกินอยู่บ้านหนูน้อยนี่สุกอะสิกินอันนี้เลย โอ้หอนคัก เอ้ากินข้าวก่อนพี่น้องไอ้วันนี้ นี่หนูสี่โตห้าโต แล้วก็มีแกงนกคอ แจวบ่พังตำมื้อนี้แบบบ่พังเลยนะนี่ ตำแจวกับเพิ่น แกงกับเพิ่นนี่ เมนูนำ บ่เลาะไปได้ยังเป็นไข่อยู่บ่
เสาอยู่
เช้าเลย
ธรรมดา
กินยาแล้วเนาะเช้านี้เนาะกินยาตลอด ขนาดเป็นไข่แต่ก็อดอยู่บ้านบ่ได้บ่บ่เลาะนะ
อืม
บ่เบื่อคือกัน ยังแต่บ่พางบ่ทันไข่จนนั้นก็บ่พางอีกแล้วจนนี้
ติด
ติดไปนำกันนะติดเบิดไข้หวัด
ติดทางเลยย่างได้ติดทาง
เอา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้านำกัน มื้อนี้ก็มีเมนูหนูและก็นก สองอย่างนี่ บ่พางเฮ็ดให้กินมื้อนี้ บ่าวสวรรณเขต
มาเด้อมาเด้อจะโดยเด้อ
นี่
มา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 
อืม
มามามาจะ
แซ่บ
มามามากินข้าว
โดยจะโดย
กินข้าว
อาหารแซ่บๆเลย
อืม
มามามาจะโดยจะโดยพี่น้อง
จะโดยไปว่ากินข้าวแต่บาง บางท้องถิ่นเชิญเจ้าเจ้าว่า
อืม จะโดวี
อยู่ต่อเลยสิเมื่อบ่พัง
อยู่ต่อก็ได้
อยู่ต่อก็ได้บ่
บ่มีแฟน
ใช่ว่าเมื่อคืนนี้ว่า เมื่อไปยันผู้สาวเปิดโตก่อน มักเขา แต่บ่กล้าเปิดโต
อืม
เห็นอะไรบ่เบื่อยสอนน้องนุ่งนะเจ้าบ่มีเมียแล้วนะ
มีรถก็ไปหาเลย
บ่เขาอยู่เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์พุ่นอยู่นครไกรสอนบ่เราเฮ็ด
อืม
มักสาวเซโปนแต่บ่กล้าเปิดโตแล้วก็เขาดองแพงแล้ว
เฮ้ย
เราเมื่อไปในย่านแบบเขาเปิดคบหาคนนั้นคนนี้แล้วเราตายโลดแล้ว สั่นดิกๆโลด
หาไม่รถ
หาใหม่มันบ่คือคนเก่าแล้ว คนแบบหุ่นดีหรือบอกคนสูง อายุสิบหก บ่เลาะนี่เขาบ่มีง่ายต้อง ขับเฮ็ดงานอยู่เวียง คิดไม่ไป
มันเจอเหรอที่สอน
มันไป
มันจะเจอ
มันตามันนองนะ มันไปมันปากซอยนะ มันเกี่ยวกับแนมกระ Hieng เอี้ยนแสงกระ Hieng
อืม
นะ
ฝีมือไปสวรรค์คือ
มันไปนะ
มากระเจมโอนจานะ ไปหาตรงกะเลีย กะเลียอะไรตกไป คือก็จะมันเลือกจาเลย เพราะลำจึง ง่าย
เออปลายฮะ
อืม
โนโตะจะปลายนะ
อย่าปั่นน้ำมุนนั้น
อืม
เงาไป
ถึงเวลากลับก็แต่ต้องได้กลับนี่ เอาเครื่องเอาของ เก็บเครื่องเก็บของเมื่อบ้าน แต่ว่านำทางเฮายังสิไปหาเก็บหน่อไม้แหนงหน่อไม้เพื่อมื้อแกงกิน อยู่บ้านมันหายากอยู่พี่มันของกินมันหลาย เป็นหน่อตาวหน่อซานหน่อหวายหน่อไม้ หน่อไม้ไร่ไม้ฟางก็บ่อึดบ่อยากอะนะเลยเฮาสิแบบเอาโอกาสตัวนี้แหละเก็บ ไว้มากินอยู่บ้านคันบ่กินมื้อนี้ก็กินมื้ออื่นคันบ่กินมื้ออื่นเฮาก็แช่ตู้เย็นไว้ ตอนนี้คือแบบดับดับไฟ หามไฟไหม้ป่า พากันดับไฟก่อน อืม ไปหักหน่อไม้ อู้ ทาง ไม่เลี้ยนะ ให้บ่พังเป็นคนปอก
มีมีหน่อยเด้อ
ได้เลยมิน
มีหน่อย
เลียเลียโจช่องลง
อืม เอา ให้ได้แม่ออนเลีย
ดี
พากันปอกหน่อไม้
จ้วง
อันไหนกินได้เฮาก็เอามือไปเบิด
บ่บ่เบยเพิ่นมีเพิ่นกำไรเพิ่นมีหนอตาวมาแกงกินเฮาก็เอาหน่อไม้มาแกงกินคือกัน
นอตากับน้องไม่ มีแต่นอ
อืม
อีกอย่างหนึ่งอีก
นู
<laughs> มาตุล
นูวาย
มีโทรเลยโตเยอะดิเชิงเฮ้ที่เชิงที่ได้เยอะทำงานใช่ไหม
เออ
อ๋อ กกกกก
ตอนนั้นมันดังไปเกิดจะเอาไปสวรรค์
มาเชิงดิ
อ่ะ
เฮ้ย
ตะเบอร์กี้ฮะตะเบอร์กี้ฮะ
อืม
คือวันหลักซี มันให้ออดมันไกลได้หลักเลยเหรอ
เวเนเซียนเหรอ
กูดังนะ
เออ
หาบึงวะ
เบียด
กูดังดิ
เวียดอาเซียน
เออให้ปะนาเบิ่งว่าไงกี่นั่นแหละไง นะโอเชียนนี่
ต้นดูทอง
แกเฮิมดะ แล้วก็เฮิมน้องขาดผูนขาด
ตอนนี้ห้าน้ำห้าหน่อไม้นี่ ได้พอแกงแล้ว
น้ำไม่พาง
หน่อไม้ไล่ <laughs> แต่บ่พางหา หาหลายคนหาทั้งสี่คนนั่นแหละตอนนี้นี่
น้ำไม่พาง
เบิ่งทางทางนี้บ่บ่เลาะกับบ่บ่สบายนี่เป็นไข้
นอดแฟน
ก็สิได้กลับบ้านพุ่นแหละ
นอดแฟน
หลายคนก็กินฮอดลูกกินฮอดเมีย
อยากได้รถไอ้เว้ยชื่อใคร
ไขมันจะได้ก็ได้ได้แบบไอ้นี่เบิ่งมันเรางาม
โอ้ได้แน่นอน
เอาพี่น้อง อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก่อนอื่นหมดขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจบ่ Hieng มาตลอด ถ้าไปติดตามในพีต่อไปพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
เยี่ยมเล
ไป
บ๊ายบาย
ย
บาย